มุมนี้กันบ้างครับเป็นปลาทองฮอลันดาห้าสีครับ ตัวนี้เป็นฮอลันดาห้าสีครับ นี่หางเป็นพวงเลยนะครับ วุ้นสีขาวนะครับ ครีบ บนสีดำนะครับ แถบขาวนะครับ นี่หางเป็นพวงเลย ต่อมานะครับ สีแดงขาวนะครับ หางนี่เป็นพุ่มเป็นแบบเป็นพุ่มเป็นพวง ห้อยรวงระยะไปเลย นี่แล้ววุ้นใหญ่ด้วย วุ้นใหญ่ด้วยเนี่ย นี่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  นี่ ใครชอบแบบนี้นะครับ นี่ นี่ ตัวนี้จะหางสั้นกว่า หางสั้นกว่าตัวนี้ครับ ใครสนใจนะครับ ส่งให้ได้ทุกจังหวัดครับ ขอให้ชอบก็พอครับ ขอให้ชอบก็พอนะครับ
นี่มา